นี่นะครับ เช้านี้เรามาที่สวนนครนายก สวนแตงโมเล็กๆของผม วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บข้าวโพด เก็บได้อยู่นี่ต้นนี้ล้ม work จริงๆ เปิดน้ำจุดเดียวแล้วก็น้ำไหลไป ก็วิ่งมาอ้อมต้นไม้นี่หนึ่งต้น ต้องน้ำไหมวิ่งมานี่ปื๊ด อ่ะปื๊ดล่องน้ำมา กรณีที่ไม่มีฝนแล้วเราเปิดไฟที่นี่หนึ่งต้น ครับ นี่คือการเพิ่มออกซิเจนให้กับอากาศ ผมก็ได้ ขึ้นมาเรื่อยๆไก่เพิ่มเพื่อให้ ลงบ่อครับ ลงบ่อ เพิ่มจากหนึ่งสายมาเป็นสองสาย ฝนตกยิ่งสวยใหญ่เลย เวลาฝนตกน้ำจะเต็ม รูปมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูหลังคลิปแล้วกันนะ วันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ผมทำได้ นี่นะครับ เช้านี้เรามาที่สวนนครนายก ตื่นเช้ามาให้อาหารปลา เห็นปลาไหมเต็มเลย ปลาดุก แต่ยังไม่เห็นปลานิลเลย สงสัยปลานิลจะโดนนกนกกินหมดละ นี่ครับ มาดูสวนแตงโมเล็กๆของผม นี่ นี่ นี่ออกลูกมาอีกหนึ่งลูก นี่ลูกเล็กนี่อีกหนึ่งลูกเห็นไหม แล้วก็นี่อีกหนึ่งลูก ไหนอีก
ไปขายข้าวโพด
โอ้
เก็บมาแล้ว
ตรงนู้นแปลงแตงโมอีกเล็กๆอีกนิดนึง นี่ นี่ครับ นี่คือแปลง ข้าวโพดเล็กๆของผม ต้นเตี้ยเตี้ย แต่ลูกทุกต้นครับ อืม ดู วันนี้ตั้งใจว่าจะมาเก็บข้าวโพดไปกิน เราไปดูใกล้ๆ อืม ขนาดพอดีหนึ่งมือหนึ่งมือ ไม่ใหญ่มาก นี่บางอันก็เบลเลอร์เลยนี่ นี่ เก็บได้อยู่นี่ต้นนี้ล้ม ล้มแต่ออก ล้มแต่ก็ติดลูกนะ ดูครับ ก็เมื่อกี้ก็พาเดินดูสวนคร่าวๆนะครับ ก็มีแตงโมออกลูก ข้าวโพด ที่ปลูกไว้ประมาณเดือนนิดๆ ก็วันนี้น่าจะเก็บได้บางต้นละ ก็ต้นไม่สูงมากต้นเตี้ยแต่ก็ติดลูกทุกต้นครับ จากครั้งที่แล้วที่บอกว่าจะมาพาทำคลองไส้ไก่ ซึ่งผมก็ทำไปละ ได้เยอะเหมือนกัน แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนทำนะ เดี๋ยวผม โชว์ตอนเสร็จแล้วละกัน ก็ตอนนี้มันเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพาไปเดินดูว่าผมขุดเยอะขนาดไหน ฝนตกแล้วแบบน้ำเต็มเลย work จริงๆ เปิดน้ำจุดเดียวแล้วก็น้ำไหลไปทั้ง ทั้งสวนเลยครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็นี่คือจุดเริ่มต้นของคลองไส้ไก่ผมนะครับ เปิดน้ำจากตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปที่สวนตรงนี้ เห็นไหม มีร่องน้ำค้างอยู่ แล้วก็ตามทางนี่มาเลยครับ นี่ นี่เห็นไหม ก็วิ่งมาอ้อมต้นไม้นี่หนึ่งต้น เห็นไหม ต้นไม้หนึ่งต้น แล้วก็ตามมาเลาะทางนี้มาฟื้บมันเจอต้นนี้หนึ่งต้น ก็วนรอบ วนรอบบ่อ มีวนไปนู้นนิดนึง แต่ยังไม่ได้ไปต่อ แล้วก็มาต่อนี่ เห็นไหม ร่องน้ำแม่วิ่งมานี่ปื๊ด มาเข้าที่นี่ จากนี่ผมก็มาทางนี้ ปื๊ด ร่องน้ำมา เห็นไหม มาที่ต้นนี้หนึ่งต้นนี้ อ้อมมาทางนี้ อืม อ้อมมาทางนี้ แล้ววนมาทางนี้ครับ ต่อตรงนี้ นี่ แล้วโค้งมาตรงนี้ วิ่งมานี่ นี่รอบนี้หนึ่งต้น เรามาตรงนี้ครับ เราโค้งมานี่เลยครับ แล้วมานี่ วนมานี่ นี่ เห็นไหมครับ มาทางนี้ปุ๊บแล้วอ้อมไปทางนู้น อืม จากเมื่อกี้มาทางนี้ มาทางนี้นี่ เห็นไหม ทางนี้มานี่ครับ วนมานี่ <coughs> มาทางนี้ต่อ อืมมาทางนี้ฟื้บเป็นร่องเล็กๆแล้ว อาจจะมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวลองเปิดน้ำดู ให้มันไหลแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนึง นี่มาทางนี้ฟื้บ ฟื้บมาทางนี้ แอบเข้าไปในนั้นนิดนึง มาทางนี้ต่อฟื้บ อืม เอาวนมาทางนี้ มานี่เลยนี่ มาต้นนี้ต้นนึงนี่วนรอบ ตอนนี้จบอยู่แค่นี้ เหนื่อยครั้งที่แล้วสองสองครั้ง ขุดไป ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควร เนื่องด้วยตอนนั้นฝนยังไม่ตกมันแข็ง มือพองเลยครับแล้วก็ ไม่ได้มา หลายอาทิตย์อยู่ ตอนที่เห็นรูปมันฝนตกน้ำเต็ม ในคลองเลยครับแบบดูดีมากคิดถูกครับ ที่ทำ ทำแล้วก็คือดีที่สุด โอเคครับเดี๋ยวลองเปิดน้ำสาธิตดูคร่าวๆนะแต่ตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อนจะสาธิตวิธีการ เติมน้ำให้คลองไส้ไก่ของเรา แล้วก็ทำการ เปิดก๊อกน้ำ เปิดจุดเดียวครับดูน้ำน้ำจะค่อยๆไหล จากจุดนั้น ไปที่นี่หนึ่งต้น
ดูไกลใกล้เดียวน้ำมันไหล
แล้วก็
ไหลมานี่
มาตรงนี้อีก
เนี่ยไหลเริ่มไหลนี่นี่ไปนู่นแล้ว
ก่อนที่เราจะเดินดูคลองไส้ไก่ ผมอยากให้สังเกตเห็น เห็นไหมครับว่าทำไมเราถึงเอาหินมาวางไว้ตรงนี้ เห็นไหม เห็นสายน้ำไหมครับ สายน้ำที่ตกลงมาแล้วกระแทกหินเกิดอะไร เกิดฟองอากาศ เหมือนกับการเพิ่มออกซิเจนให้กับ น้ำ เป็นไงครับอ๋อดูดีมีสาระ แต่ก็จริงนะครับนี่คือการเพิ่มออกซิเจนให้กับอากาศเอ้ยเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมีต้นหญ้าต้นอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ยมันจะสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูแหล่งน้ำค่อยๆว่ามันไหลไปไหน อืม อืม อยากให้ดู เห็นไหมครับมันไหล เห็นน้ำไหมเห็นน้ำไหม ค่อยๆไหล ไหลไปเรื่อยๆ เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ วิ่งยาวไปเลยครับ เห็นไหมครับ ระหว่างทางเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ร่องใหญ่มากนี่ ให้ดูค่อยๆวิ่งมา นะครับค่อยๆซึม ซึมมาเรื่อยๆมันต้องใช้เวลา การทำคลองไส้ไก่ ถ้าให้ดีมันต้องวัดระดับของพื้น แต่ละจุดด้วย ซึ่งผมไม่ได้วัดอ่ะผมก็กะกะเอา มาก็บางทีอาจจะไปท่วมอีกฝั่งหนึ่งนานไปฝั่งหนึ่งช้าไป อาจต้องใช้เวลา นิดนึงให้มันไหลให้มันซึม นะ เดี๋ยวผมขอเปิดทิ้งไว้ก่อน วันนี้นะครับ วันนี้ ผมก็ได้ ไล่ขุด คลองที่มันเริ่มตื้น ให้น้ำมันไหล ก็อย่างที่เห็น ขุดมาเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงตรงนี้ละ ผมจะขุดบ่อขุดต่อเห็นไหมครับ เหนื่อยหอบ เดี๋ยวขุดต่อ โอเค
เก็บมาจากไหนอะแม่
เนี่ย เห็นป่ะ ต้องไปถ่ายตรงนู้น
ต้นเดียวเลยวะเนี่ย
โอ้ยหลายต้นต้องไปถ่าย ของพ่อมึงแล้ว นี่เต็มเลยอ่ะ ดูดิ
โอ้โห
เนี่ยดูดิยาวๆงั้นเลย
เครือเดียว
ก็จากเมื่อกี้นี้ ที่ ได้เห็นนะครับที่ผมไล่ ขุด คลองไส้ไก่เพิ่มเพื่อให้ทางน้ำจากหนึ่งทางเป็นสองทางวิ่งให้ประจบกันได้เร็วขึ้น น้ำจะได้ไหลได้ดีขึ้นก็สภาพอย่างที่เห็น เหนื่อย เหงื่อแตกเต็มตัวเลย ก็เบรกนิดนึงแปะมือกับน้องให้น้องไปต่อ เดี๋ยวไปต่อนะ ก็มาพูดกล่าวให้ฟังนะ นี่ สาวสวยเล่นน้ำมา ลงบ่อครับลงบ่อ หนูทำอะไรมาน้องเลย
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ
อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้ว
ป้ามันตาหนูแดง
อืม เล่นน้ำเยอะไปไงครับ ก็พาลูกๆมาเที่ยวสวน ไปละเดี๋ยวไปทำต่อยังไม่เสร็จ นี่ก็เป็นการพาเพื่อนๆของผม เดินดู คลองไส้ไก่ ที่ผมได้ขุดไว้เรียบร้อยแล้ว ชมเส้นทางของคลองไส้ไก่ ผมได้ขุดเป็นสองเส้นทาง วิ่งรอบต้นไม้สองสายและบรรจบกัน ที่ผมขุดเป็นสองเส้นทาง เพราะว่า ตอนแรกผมขุดเส้นทางเดียวแล้วรู้สึกน้ำมันวิ่งไม่ทัน ผมก็เลยเพิ่มอีกเส้นทางหนึ่ง ให้มันได้ถึงกันได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น ก็สภาพอย่างที่เห็นครับ นี่ทางซ้ายทางขวาแล้วก็ทางซ้าย สนุกดีครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดปลาย สายที่ทั้งสองเส้นมาบรรจบกัน แล้ว กลับไปถึงข้างหน้าครับ
วันนี้นะครับก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งภารกิจสำหรับคลองไส้ไก่ที่ผมได้ขุดในสวน เพิ่มจากหนึ่งสายมาเป็นสองสาย เพื่อให้ช่วยให้น้ำไหลได้เร็วขึ้นและระบายทางน้ำได้ดี อาจจะมีบางจุดที่น้ำไหลไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ครับ ฝนตกยิ่งสวยใหญ่เลย เวลาฝนตกน้ำจะเต็ม คลองแบบปริ่มสวย เสียดาย รูปมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมแชร์ให้ดูหลังคลิปแล้วกันนะ วันนี้ก็พอเท่านี้ก็ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ผมทำได้ คุณก็ทำได้